จะฟังตี้ขอถามวันนั้เป็นแฟนจะมียังมีย่างเส้ติ๋วจะมาบุญบู่กหรือเปล่าจะมาเนี่ยเนีนะกูจะไปบุญนี่นะกูสิไปเบิ่งมอดำเหลืองน้ำนะกนกกระมีนกมอดำเหลืองมีตะบุญเนาะกระมีแนวงัดเลยห้ยน้ำตาทาอยู่นี่นะมันสิไปซ่งกูหอดบันเดียวกูสิหานี้ไปบุญบันเดียวนาะหนักเนาะอือสิไปสิไปหาเบิ่งซ่วงเหื่อนี่นะ บ้านเบือเอ๊ะเขาสีหัวควัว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 ใส่ สบายดีสบายดี่บบารผู้ชมเบิร์ดทุกทานเลยบก,กับสองน้องนาพราทั่วตอนนี้น้องนาเห็นนักเด้งใบเศร้าธรรมบุมมือนั่นผ้าคนไทยมาตามหาก็คือผีสันติเนาะเป็นมาแต่ประเทศไทยตามหาจนคําจนเบิร์ดธรรมบุมโบเห็นเมื่อกี้นี่น้องนาเห็นพันยางผ่านนี่เนาะพอดีน้องนามาแหลกเงินตอนนี้โบมีเงินใบเศร้าให้เพิรนกได้มาแหลกเงินก่อนแต่ว่าบหูว่านางเข่ามองได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวสิ ลองขี่ไปหาเพื่อนธรรมบุมอ่ะมาสอบท้าต้องกันว่ามือนั้น,น,นเพื่อนไปงานบุญวัดใดเพราะว่าไปสอบทาาอยู่เพื่อนหนองสาวเพื่อนสาวบาทแนนําว่าให้ไปหาอยู่เพื่อนนนองสาวเพื่อนเพื่อนมีหนองสาวอีได้ธรรมบุษมซื้อสาวกี่เนาะเพื่อนมีเขื่อนอยู่นอนอยู่เพื่อนนนองสาวเดอ้อนางเีกไปสาวนี่เดอ้อสำหรับทานไห้อย่าขู่ว่าเพื่อนหนองสาวเพื่อนอยู่ไซก่ะฝากไปติดตามคลิปทีหลันงนาพาคนไทยไปตามหาเนาะ อ่าไปเบิ่งท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าย่างห่อไสแต่ตอนนี้นะนี่ขอโทษเห็นสร็แล้วเดี๋ยวสิถามว่าเพิ่นสิเอาบ่เก็บไเนาะเพิ่นจะมาเกิไปซเด้อเออ่าเอาเงินนสิไปุนบ่ด้นั่งบ่ด้นั่งุนันเดองัวแดงบ่ใช้ได้เงินอยู่บ่มีอย่างงั้นแหละนะ ผู้ได้เบาว่าบุญนั่นได้นั่งบุญบนเรือเมื่อแดงข้าจะเบานะคนคนรักสิบเจ็ดข้าจะเบาไปเบาแมนสมบุญบานมอวงงัวแดงบุญบนเรืองัวแดงในช่วงเฮือโอ้บานเรืองัวแดงมีมีย่างหนังงัดนะโอกโบจักขึ้นกันแล้วโนั่งดำเดือดบ่บุญไปไปเราโบดำเดือดย่างแด้อเขาดำเดืองเขาสิจัดเวทีตอนคำหุ่นตี้จะขึ้นไปต่เสาแทเถนั่งลายบบเด็กหน่อย ไล่เด้อไล้เดี๋วให้เด็กน่อยเบิ้งบ่เบื้งบ่อสติวมือนังคนติสติวว่ะนี่นมือพ่อเอาติวดูใส่นะเออแล้วแล้วแล้วเก็บบักระแดงจะไรตอนน่ะไาจะจด้นั่งให้กูเบิ้ลเด้นั่งเงื่อนกดไปใส่กูเบิ้ลซะฮะบักเดียวท่างขบานาหลงเสียฮะนี้ไปบุญจะบ่เนี่ยนั่นนับรักบอักนักบุสียานี้ไปบุญเหเดือไปทรงไปทรงหอดบันเดือฮะขอไปทรงเออทางทานขบ โอ้ตะหนีไปจักรรักรักรักเดียวโอ้เพิ่นว่าให้น้องนาไปส่งเพิ่อนน่ะมั้งโซมจะสิจ้างค่ารถเขาบ่จ้างจ่างอยู่เนาะโอ้เออเอาเสตียังเพื่อนะตอนนีบ่ยังบ่ได้เพื่อนเธอจะกินข้าวแล้วบ่จ้ะบ่ครับบ่ทันได้กินต้องบุบบทันอยากเขานะบ่แล้วเตงเงินนําเจ้าเด้อเลยเออข้าวนึงสิเอาไปซื้อบังข้าวน้ำงานบุญบ่ นั่งไปเป็นสื่อบังคาร่ามงานเอ้นี่เดี๋ยวชั้นนั่งตั้งอยู่ในบัตรบ่กุ้งบุญเออของบุญเป็นั่งก็นั่งอยู่ในบัตรว่นั่งอีติวหันบัตรบัตรเปนเรืองเงื่แดงเ่าบอก่าพนั่งอยู่หน้าบัตรตากเสื้อสติวนี่เดี๋ยวเบ่กนี่นั่งก็นั่งอยู่ในบัตรบ่กกับดิทัศสายครับกัดอีดีกัดอีติวกัปดิทัศต์สายครับจะฟังตี้ขอถามว่าต้องเป็นแฟนจะม่มีย่างเสติวจะมาบุญบ่หรือเปล่า จะกามาบอก่กัดอีตาสายครับกัดอีดีดหันผู้ใดอีสายครับอีดีดอีตซสายครับแล้วอีเสียงเขาต้อหน่อยเพื่อขเพื่อเราเพื่ออยากได้กระตูกระหันสติวเลยเลยเลยเนี่เบอกเลยมันจะมวนเนาะเลยเลยกัปอีตาสายครับกัดอีติวกัดอีหูอ๋อจะอยากบอกยังกับเราสติวมียังสติวจะกกามาบุญอยู่บ่ อืมแล้วบอกว่าแล้วเก็บแบบกระแดงจะได้จะจะเต้นแห้งไรระเบ้าแบบกระแดงเพียแล้วป่ะแต่ว่ายังบบกระแดงนั่งมากนะเพราะดูดั้มเดือยยังโอ้โหเย้ลอยกาจะไป็นทรงเจ้าเป็นทรงไปไปทรงหอดบนเดือนวก็แดงเด้อข้างขบาน่าลงจะสีิ้หอดแต่ทางเข่าจะย่างไปเองว่ะประเดี๋ย่างก็สี่างไปเองกูเนาะเออขอถามเนี่ยอันนั้น เมื่อนั้นเมื่อนั้นขอผ้าคนไทยมาหาเจ้าบันดีบันดีค้นค้ายเครืองอยู่ขางทางเขาว่าจะไปนอนอยู่เพื่อนนั่นสกี้นอนะเจ้าบ่บันดีขอไปหาจะขึ้นวเห็นจะไปเสะวนของบวชวันนักบวชวันนังบวชวันนักบวชข่อยนอนเพื่อนแป๊กกาขามผูนโอ้นอนเพื่อนตัวาหอมขอไปไนั่นอีผุนบ่แปะเพื่อนอีแดล่หันดีโอ้เมื่อน,นั้นจะนอนนั่หันบ่ือวาไปบุญบ่ จะนอนอยู่ไหนฮันบอเออนอนนอนอยู่ไหนมันกับไปโซงกู้หอดเหือนเรือเรานั่งเรือโซงมือนี่เรือกุศลบางคนนะกกุศลหานี่ไปบุญบันเรืองวแดงอ๋อทำไมกูไม่น่ามากูไม่น่เงินกูเนี่ยอ่าอ่นนั้นมื่อเดืนหันเข้ามาแต่ไทยผนเข้ามาหาจากเขาขี่รถมาจนเมื่อยข้าเข้ามาแต่เสฉะบ่เข้ามาแต่ประเทศไทยผลประเทศประเทศไทยอ้าวแต่ว่าจะสิจ้างคอยจะคือว่าสีอันนี้ป่ะนี่ แน้วกาคืนคืนจิตปโซงเอามาหน้าเปโรงกูแน่เออเออเปโซงกปโรงหอดบันดุอเด้วนังเด้อกูสิไปรลกันนั่นเนี่ยนักกูสิไปรกบอนเดืองัวแดงเออเอ้าเห็นจะทากูยู่นีด้วันักในข้าวเดียวเด้อไปโซงกันไก่เต๋อไป็นหน่อยนักนไก่เด้อเนาะนดี้เนี่กูจะไปบุญเนี่ยนะกูสิปเบิงมัวดำเดืองวนักนกกะมีน้ำมัวดำเดืองมีตะบุญนกกะมีดงัดเด้อเฮ้ยดำเงบุใส่หมหกันนาอบ่นังบ่ใส่นะ อั่ดตีดีนะโดนถอยแหงไหนเฮ้ยหมอนี่หมอนี่หมอนาดีเนอะทาทาเจ้านี่นะมันจะไปซุ่มกูหอดเหมือนเดียวกูสิหานี้ไปวุ่นเหนเดีย่น้อหนักเนาะออเป็นสีไปหาเบิองซวงเหี้ยนี่นะเออเมนแม่น่ากูเห็นเขาจะเบาอยู่กับวุ่นเหมือนเขาจะเบาอยู่นะอ้าสาชามซอีกตนะเนาะไปน้ำบ่อ เีแล้วทาอยู่นี่แหะทาทาอยู่นี่เท่า,ดา,ดาเดียวทา <t> <t> งขันตนมาหน้าทั้เขาลักิปเจ็เดีวขี่มาทางนี้บ่ออเออมันจะเวะจากระเวะเขามาหน้าหลงเดินนั่งเดินบุ่นบันดือ่งันงเหมือนดดินดําเดือกนนั่งนอนดําเดือกเขาบ็ท่นไหนมาตัเขาเปลนเดียว จะกูว่าสินไปหาตะเวน่าหาตวเวนแ้นะกูจะได้กูจะไปไปหาบึงกรดมเดือดนั่งบ่มาบ่นั่งบุญบุญบเดือเหมือแรงมาแล้วมาบุญรดมเดือดเนาะออมาเนะจะชินนับัดร้องเหมือนแรงเหมือนน่บัตเนี้นะเลยมึงยังน่งอีตีมัก็นั่งมันก็นั่งอยู่ต้บัดบ่นั่งอีตีบัขยอข้ากยอไม่ยังบ่ได้หน่อยอ้าวยออยู่ขยอขากยอคืออีทีบัาอีตี พื้นอันนั้นพอนั่งพ่ายแพทกระสอบเสบ้าเห็นเนาะถือถุงถุงเครื่องเน่าแล้วเ่าเสบจิ้วเสบผีบ่าเครื่องเน่าเหมือนกันนะเออแล้วอยากซักเครื่องแล้วเล่าเออเครื่องเน่ามันเป็นบ่าแล้วนั่งยติ้วนกับบ่าอห็นั้นมันซักเออแล้วซักใช่ไหมซักก็จะเป็นบ่าไม่จะจิ้ว มันได้ยัานักกันยงใม่หมนเดียเพนั่งอิติะอืมยางไม่เหมนเดียวินี่่าแม่นสิไปเจอกับเจ้าบรจักเด้ลอนี่เสติวนะาประจักามหากอยูจบ้านอีติ้วยิมทำมันทามจนได้ยิม้างทา้นจะเยอะสิไปจะเยอะิไปหัวควันแล้วได้พอตกแก่เจ้าไงแล้วหายเพื่อนมาเจ้าหายบอกนั่งกูกเสียหะมันก็บปสูหายมาในที่ก่งไสูหาย เขาจะวนานนั้กน,นกินแ่เจ้าวันนั้นกินแหละ่นั่นงสานเอวนั่งขางขาบ้นหลงนี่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 นั่งทางขาบ่านลงนี่ไม่ต้องมันเดี๋ยวไปทางบานลงนี่ขี้เขาไปไหนบอขี้ขี้เขาไปไหนก็ไรหน่อน้าขี้เขาไปนเอาางบ้าลงเอาไว้ช่วงน้าทางขี้เขาไปไหนวนัดด้บ่เออ ขี่ขี่ไปหอดบรรเดืออะผัวน้านะฮะด้วยท่าขับรถน่าลงนี่นี่อ้าวันนี้คืออาขี่ขี่ไปหอดบันเดืออะนยวันนี้ขี่ขี่ไปหอดบันเดือนะบบงุญกับไปทรงกูหอดบรรเดือที่นเออถามถามก็เจ้าเรื่องเห็นนะเออที่เขาหอตัวหมดจ้ามีบุญแถะอยู่บ่วุ่นนดีๆนนั่งวุ่นนีๆดเอารุ่งรุ่งวุ่นวุ่นบรเดือพรกรสิไปเออแกับบุญนี่ยนัแเม่นี่ยมีมียังงัดดอกม้ใหญ่ มียังด oh, ัเบียงเข้าไปดบอเ้โอเออแมนอยู่เนาะยังอีกไกลวาพอวัดข้นๆลายบ่ดพ่พใไญ่ปนลายบ่หางเพียงได้พไอยลายบะหางเพียงมันแต่ลายเดี๋ยวเฮ้ยโม่รับดั้เบียงเนี่ยนะดั้เบียง ดียวโอ้ไม่ไปเนาะบุญยีดีเลยนั่งบุญบุญงันงัเหมือนเนรุง่าไปดงันมือนเเนี่ดำเดือดดำเดือรุงได้รุ่งได้พหางเคืองลายเดี๋ยวให้มอลับตู้ทุลุกลายปะต้งตู้ตงกลายนู่นนี่ใกลู้มัเือใกล้เตมอล้วก็ใกลเนาะโอ้ยังไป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 ไ กระบุญนี้รุ่นกระบุญดีดีไม่จะเบตัวจกกระบุญดีดีเหนเดีวตลาดมนาลงมืออื่นมันหลงมืออื่นคนน้าเดือดน้าเดือดน่นเนาะนนงทั้งุ่นทั้งุูนทั้งุ่นดํมือเดือดทั้งุ่นซื้อเลยบอกซื้อซื้อกระบุนใต้เด็ดตะบุนน้นังเบามีเดียวเชือเถือด้เหมืนเดือดสะโอ้บุนไล่เถือกหรอบอเอกรบุนบุญไล้เชือะเนาะไก่นังเนาะเออท่านเดหอดงในนั้นไม่ใช่ไก่ตัวเต็กเหมือนเดือดใกท ่างจะกับเ่อยแหกแน่นอนวันนี้ก็ันเดือบอกทางคักเมเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะเออนี่โอ้ดบ้านเดือเมืองชนะสมบูรณ์ตรงนี้บ้านคนก็มีเด็กนอยเนาะมีแล้วเว้ยบ่แม่นติเนาะวัดต้นนี้เนาะบ่บ่แม่นขี็ไปอีกเนาะโอ้วัดยังนี่เนาะมันมีป้ายเด้นี่ชื่อเด้อเนาะ นี่นี่ไปต้ไปังไปไปตไปตัพีไปตั้งีไปตั้งพีบนเือะนี่ยบอกทางทิศเดี๋ยวกลับขึ้นเนาะเออเออนีไดะยี่นางข้างขับเป็นีนีนะงบันเดือเออ่นีด้อหัวเทือนคนรนายเดี๋ยไก่สิหัวเดี๋ยวน้องวัดเนาะ บุ่นวุ่นบ้านบ่ละ อ๋อนี่ของขายลายเลาวนัมงที่ผินไอ้บุญเยอะหนักเนาะบุญบุญเนาะนี่บุญบาลายนะเออเฮ้ยเด็กน้อยบัดบ้านเบือยเฮ้ยกรสิห้งนเดือยงวแดงใช้หวงได้บอดะือเดือยยังบัดคันนี้กับนี้บอระมเดือยเลยเนาะจอนี่หรอเด็กเข้ามาเจ้าคนดังเห็นบ่ ม่ฟามีมียังงั้นมีมีม่รเดือบ่ใช่มอรเดือมีบ่ก็มีมีบ่เเดือเออนเดือเดือด่าีมยังงั้นี่ดเดือบ่น่ทำมันเมื่ออีเด้อหน่งนาวันหนึาชุดขทางโตและชงพูที่ชีเนาะ เออเฮาโชคงานบุญบานเฮาก็จะมีปีเขาวกบและกาบังขะลามเป็นสีเนาะตอนนี้น้องนาได้ยินเสียงแครนท่านบ่ทราบ่ฮู้ว่าหมาลําเหลืองเพิ่น มาต่างดบเนาะเสียงแขนดีวองผีม เอาไหมจา่านเพิ่นนี่นะทานสดนี่เอาพวท่านสูดันได้กันันได้กันเลยๆสดแรกคนแล้วจหน่อยทิมโลดกอกหญ้าฮันนมต้องเจ๊ได้เมยยังดอกแกับพวกเขากำห้องก็ได้ละสเชียงถูบอกยังสั่นๆวาเมร แม่ซิเแม่ซิอแม่ไล่บ้านไหนมันละไตเมืองสนามสมุแค้นจันทศักดิ์ถูกแคนเทแล้าแค่นเทพเดาหรอกมันม่แค่นเป่าหแม่ไไม่แค่นกนมันไรเีู่กแค่เทไรแม่กะคือกันเด้อวังนั้นถ้าเทไรแม่กระปุกแม่จะไรแค่เสียงยังไงมันอเชียงแม่ถูกอแคนเสียงหน่อยโพดนี่มันหน่อยด คนไทยอยู่ไหนบ่ใหญอ้ทย่ไนล่ะม่กื่อให้

โอกผมหูก็ฟองคือน้องเอ๋ยท้งเหม่ังร้องนาทีแต่แรงลมผมไ่มีกต่ลดมือคนอื่นมองเน้าคนอื่นพ่นกันมาเตียง่็พิจาริุ้ล่งฮนนา้นันรับมาเห็นหนา มายันชาวนองก้ตัวชาวามนาใจกที่ได้ใจถึงก็ทั้งวันนั้นหนาบกคนงนี่้งแตกพระตัวแหวเต็นเพียนมือชูนมากงได้หัวขอกับบกงได้สอดโี่ไง โอหนอบอยเท้าเหลงลับน้องน้อยนําอ้ายน้อยเห็ดจังได๋นํามาให้ ชิ่เมื่อกันเนอ,อะเดี๋ยวดิอย่นดีเนอะเนาะอ่ะ,อะธรรม,มู้ชมระวังการเดินทางของหนองนาจะไปตามหาพ่อเมย์ให้คนที่ไปทำงานอยู่ไทย่านผู้ชมคุณดีมาเจอหนักดกบเพืส่สาวเนาะว่าเสียเอเงเนือนห้เพื่อนสาวพันอยากถามข่าวถามข่าวเพื่อนว่ามือนันเพื่อนไปใช้พาคนไทยมาหาคือโบห็นนะ พี่นี่เปนให้น้องนามาทรงธรรมส้มทรงอยู่บุญวัดบ้านเดือเนาะเมืนนองชนะสมบูรณ์แข็งจะประซัตรตอนนี้ก็มาทรงเพิ่นหอดแล้วน้องนากระสีเดินทางอ่อนนาโตบันทีธรรมส้มเอาสำหรับคลิปนี้น้องนากระปิดเพี่เฉนี่เดอ้อฝากติดตามอีพีต่อไปของน้องนาจะไปตามหาไปทำงานอยู่ไทยเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นพอจากเถื่อเดอ้อมาดูน้ำกันว่าน้องนาจะตามหาเจอบว่เหมือนนี้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายได้ทธรรมส้มเดอ้อสบายดี